เล่มนี้นะคะ เพื่อนใหม่ของดวงเพื่อนใหม่ของดาวอังคารขอโทษค่ะ Mars First Friend คุณยานยนต์สำรวจเชิญทางนี้เลยจ้ะ จากผู้เขียนเพื่อนคนแรกของดวงจันทร์ที่ขายดีติดอันดับนิวยอร์กไทม์นะคะ เรื่องโดยซูซาน่า เลโอนาร์ด ฮิล แล้วก็ภาพเอลิซา ปากาเนลี แปลโดยชวที รัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคะ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งสำนักพิมพ์อมรินทร์คิดส์อีกแล้วนะคะ ก็เล่มนี้เด็กชอบเพราะว่าชอบจากเล่มที่แล้วก็คือเพื่อนใหม่ของดวงจันทร์นะคะแล้วอันนี้เป็นภาคต่อภาคต่อ เล่มนั้นก็ดีนะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะเอ่อมันก็จะเป็นเรื่องในอวกาศเนาะแล้วก็ตีต่างว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยมีชีวิตขึ้นมา แล้วก็มีความเหงา มีความเศร้า มีความรัก มีความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเด็กๆก็จะชอบเพราะว่าได้ใช้จินตนาการในแต่ละเรื่อง แล้วก็แบบได้ติดตามว่า เอ๊ะ ต่อไปจะเป็นยังไง อันนี้โลกของเรานะคะ แล้วมีดวงจันทร์อยู่ อันนี้ก็คือภาคภาคเดิมให้ดวงจันทร์เนี่ย